เรื่องสภาพแวดล้อมของโรงเรียน ความหมายของสภาพแวดล้อมในสถานศึกษา สภาพแวดล้อมในสถานศึกษาคือ องค์ประกอบของสภาพแวดล้อมภายในของสถานศึกษา ที่อยู่ในสภาพการเรียนรู้ อันส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้และพัฒนาในทุกๆด้าน ซึ่งได้แก่ การจัดสภาพแวดล้อมเกี่ยวกับการเรียนการสอน ความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมชั้น ทั้งความเป็นระเบียบ ความสะอาดของอาคารสถานที่ การจัดอำนวยความสะดวกและความปลอดภัย วิชาญสุวรรณวงศ์ได้ให้ความหมายไว้ว่า สภาพแวดล้อมในสถานศึกษาหมายถึง องค์ประกอบต่างๆในโรงเรียน ที่จะส่งเสริมให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้และพัฒนาตนเองในทุกๆด้าน ความสำคัญของสภาพแวดล้อมในสถานศึกษา ความสำคัญของสภาพแวดล้อมในสถานศึกษานั้น จะมีความสมบูรณ์ที่สุด ถ้าสมองได้รับการกระตุ้นจากสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะถ้าเป็นบุคคลที่ได้รับการเรียนรู้ หรือได้รับการศึกษาที่สูงขึ้น จะทำให้ ไอ คิว เพิ่มขึ้น จากผลการศึกษาดังกล่าวนี้ ทำให้นักการศึกษามาให้ความสนใจ และให้ความสำคัญกับการตักเตรียม สภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อความอยากรู้อยากเห็น และการค้นพบของนักเรียน สภาวะเช่นนี้ จะทำให้การเจริญเติบโตทางสมองดำเนินต่อไป นอกจากนี้ สภาพแวดล้อมคือ สิ่งเร้าที่ทำให้มนุษย์แสดงพฤติกรรม ที่มนุษย์อาศัยในสภาพแวดล้อม โดยแบ่งเป็นสองประเภท
หนึ่ง สิ่งแวดล้อมภายนอก ได้แก่ สิ่งซึ่งอยู่ภายนอกกายมนุษย์ เช่น วัตถุ สิ่งของ คนและสัตว์ เป็นต้น รวมไปถึงสิ่งที่เป็นนามธรรม ซึ่งไม่มีตัวตน ได้แก่ ขนบธรรมเนียมประเพณี ถ้าสิ่งแวดล้อมเหล่านี้เร้าให้มนุษย์แสดงพฤติกรรม เราเรียกว่าสิ่งเร้าภายนอก สอง สิ่งแวดล้อมภายใน ได้แก่ การกระทำของอวัยวะต่างๆ ภายในของมนุษย์เอง เช่น ความหิวกระหาย ถ้าสิ่งแวดล้อมภายในเหล่านี้เร้าให้มนุษย์แสดงพฤติกรรม เราเรียกว่าสิ่งเร้าภายใน หลักการของสภาพแวดล้อมในสถานศึกษา การจัดสภาพแวดล้อมด้านปฏิสัมพันธ์ของบุคคล หมายถึง การติดต่อสื่อสารระหว่างบุคคลต่างๆ ที่อยู่ร่วมกัน ความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันระหว่างบุคคล สถานศึกษาเป็นองค์กรที่มีชีวิตที่มีการปฏิสัมพันธ์ระหว่างบุคคลต่างๆ เมื่อบุคคลที่อยู่ร่วมกันย่อมมีพฤติกรรมต่างๆ ทั้งมีลักษณะคล้ายคลึงกันและแตกต่างกัน ผู้บริหารสถานศึกษาจึงควรทำความเข้าใจในพฤติกรรมและปฏิสัมพันธ์ของบุคคล เพื่อนำไปสู่การบริหารสภาพแวดล้อมด้านปฏิสัมพันธ์ของบุคคล ในการร่วมกันทำกิจกรรมเป็นทีมหรือเป็นกลุ่ม ประเภทสภาพแวดล้อมของโรงเรียนประถมศึกษา สภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้สำหรับสถานศึกษาเรียนรวม ระดับประถมศึกษา แนวทางการดำเนินงาน จัดหรือปรับปรุงสภาพแวดล้อมในสถานศึกษาเรียนรวม ให้เหมาะสมกับการจัดสภาพการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียน ประกอบด้วย หนึ่ง ด้านภูมิทัศน์ สอง ด้านอาคารสถานที่ สาม ด้านความปลอดภัย สี่ ด้านการบริหารจัดการ ห้า ด้านการเรียนการสอน หก ด้านการปฏิสัมพันธ์ของบุคคล
รูปแบบสภาพแวดล้อมในโรงเรียนที่มีความเหมาะสมทางกายภาพ หนึ่ง แนวทางการจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพในห้องเรียน หนึ่งจุดหนึ่ง จัดแสงสว่างให้พอเพียง หนึ่งจุดสอง จัดห้องเรียนให้สะอาดและมีระเบียบ หนึ่งจุดสาม ห้องเรียนต้องปราศจากจากเสียงรบกวนจากภายนอก หนึ่งจุดสี่ จัดอุปกรณ์การเรียนการสอนให้พอเหมาะและอุปกรณ์ทุกชิ้นต้องมีประโยชน์ที่จะใช้ในการจัดการเรียนการสอน หนึ่งจุดห้า โต๊ะครูต้องวางในตำแหน่งที่จะมองเห็นนักเรียนได้ทั่วถึงและไม่เกะกะ หนึ่งจุดหก ตู้หรือชั้นวางของสำหรับเก็บของครูและนักเรียนควรจัดให้อยู่ในมุมที่เหมาะสม หนึ่งจุดเจ็ด กระดานดำควรมีขนาดกว้าง ยาวพอสมควร หนึ่งจุดแปด โต๊ะเก้าอี้นักเรียนควรมีน้ำหนักและขนาดที่เหมาะสม หนึ่งจุดเก้า ป้ายนิเทศปิดไว้ในที่ผนังห้องตามจุดที่เหมาะสม หนึ่งจุดสิบ มุมแสดงผลงานของนักเรียนควรจัดให้มีมุมนี้เพื่อให้นักเรียนได้ภูมิใจในความสำเร็จของตนเอง หนึ่งจุดสิบเอ็ด มุมเสริมความรู้ เช่น มุมหนังสือ มุมประสบการณ์ เพื่อให้นักเรียนได้มีโอกาสเรียนรู้ได้ทุกเวลา หนึ่งจุดสิบสอง ต้องมีความปลอดภัย และเหมาะสมกับจำนวนนักเรียนในห้องเรียน หนึ่งจุดสิบสาม ตัวครูถือได้ว่าเป็นสิ่งแวดล้อมที่สำคัญที่สุดสำหรับนักเรียน สภาพทางกายภาพ จึงต้องจัดให้ดูดีที่สุด ได้แก่ ใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส ลักษณะท่าทางสง่า แต่งกายสะอาด และเรียบร้อย
สอง แนวทางการจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพในบริเวณสถานศึกษา สองจุดหนึ่ง สภาพแวดล้อมที่มองเห็นเป็นรูปธรรม บรรยากาศ และความประทับใจที่ดีต่อผู้พบเห็น สองจุดหนึ่งจุดหนึ่ง สถานที่ตั้ง การเลือกสถานที่ตั้งควรพิจารณาถึงระบบผังเมือง การระบายน้ำ สาธารณูปโภค การจราจร สองจุดหนึ่งจุดสอง การวางแนวเขตการสัญจร การกำหนดเขตทางการสัญจร ควรมีถนนแนวทางเดินให้เพียงพอ เหมาะสม ปลอดภัย สองจุดหนึ่งจุดสาม สุนทรียภาพและสิ่งแวดล้อม การออกแบบสถานศึกษาควรเป็นแบบเฉพาะตามความเหมาะสมของสถานที่ตั้ง สองจุดหนึ่งจุดสี่ การตกแต่งบริเวณให้ดูสวยงาม สองจุดหนึ่งจุดห้า การกำหนดบริเวณเป็นเขตหรือเป็นสัดส่วนเฉพาะ จะช่วยให้การจัดกิจกรรมต่างๆ ตลอดจนการจัดการเรียนการสอนเกิดประโยชน์สูงสุด สองจุดสอง การจัดสภาพแวดล้อมด้านอาคารสถานที่ สองจุดสองจุดหนึ่ง แผนภูมิบริเวณสถานศึกษา สองจุดสองจุดสอง แผนภูมิอาคาร สองจุดสองจุดสาม การควบคุมตรวจสอบอาคาร สองจุดสองจุดสี่ การประเมินผลอาคารสถานที่
สองจุดสาม การจัดสภาพแวดล้อมด้านความปลอดภัย สองจุดสามจุดหนึ่ง ให้ความรู้เกี่ยวกับการรักษาความปลอดภัย สองจุดสามจุดสอง ขจัดสิ่งที่อาจเป็นภัยแก่นักเรียน สองจุดสามจุดสาม การป้องกันภัยจากการจราจร สองจุดสามจุดสี่ การป้องกันเพลิงไหม้ สาม แนวทางการจัดสภาพแวดล้อมทางสังคมในสถานศึกษา สามจุดหนึ่ง การจัดสภาพแวดล้อมด้านการบริหารการจัดการ คือการจัดสิ่งต่างๆภายในโรงเรียนอย่างเป็นระบบ สามจุดสอง การจัดสภาพแวดล้อมด้านการเรียนการสอน เช่น หลักสูตร สื่อการเรียนการสอน แผนการจัดการศึกษา การวัดและการประเมินผล สามจุดสาม การจัดสภาพแวดล้อมด้านปฏิสัมพันธ์ของบุคคล คือการติดต่อสื่อสารระหว่างบุคคลต่างๆที่อยู่ร่วมกัน ความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันระหว่างบุคคลในสถานศึกษา